สวัสดีครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม และอย่าลืมที่จะกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม พร้อมทั้งกดกระดิ่ง เพื่อรับการอัปเดตดวงชะตาอย่างต่อเนื่องนะครับ
คนที่เกิดวันอาทิตย์นะคะช่วงนี้นะคะคุณมีปัญหาในเรื่องเกี่ยวกับการงานค่ะเนาะการงานของคุณติดปัญหานะคะเกี่ยวกับเพื่อนร่วมงานนะคะเนาะโดนคนนินทาติสินว่าร้ายนินทาลับหลังเก่ง <laughs> จริงไหมโดนคนนินทา แต่ก็เหมือนกับว่าคนนี้นินทาคนนี้เหมือนมีเพื่อนใช่ไหมเพื่อนนินทาเราแต่เพื่อนที่มันอยู่กับเพื่อนที่มันนินทาเรามาบอกเรา อารมณ์ประมาณนี้แหละ นะคะเนาะโดนคนติสินนินทาว่าร้ายนะคะเขาบอกแบบนี้ให้ระวังในเรื่องของคดีความขึ้นโรงขึ้นศาลขึ้นโรงพักระวังในเรื่องของอารมณ์ของตัวเองด้วยช่วงนี้คนเกิดวันอาทิตย์จะมีปัญหาเข้ามาไม่หยุดหย่อนเลยปัญหาให้คุณปวดหัวระวังในเรื่องของไมเกรนปวดหัวนะคะเนาะปวดหัวปวดแขนนะคะแล้วก็ยังปวดเขาเรียกว่าปวดตานะคะเนาะ ในเรื่องของการงานก็คือ นั่นแหละมีปัญหาเข้ามานะคะส่วนในเรื่องของการเงินนะคะให้มีระเบียบแบบแผนในการใช้จ่ายหน่อยนะคะช่วงนี้รายจ่ายเยอะแต่ก็จะผ่านมันไปได้ด้วยดีค่ะเนาะแนะนำว่าอยากมีโชคลาภให้ไหว้พ่อปู่ฤาษีนะคะให้ไหว้พ่อปู่ฤาษีเจ้าที่เจ้าทางหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เรานับถือใครนับถือองค์พญานาคให้เน้นไหว้องค์พญานาคนะคะใครนับถือพ่อแก่พ่อปู่ฤาษีให้ไหว้พ่อปู่ฤาษีวันพรุ่งนี้จะมีโชคลาภจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณนับถือนะคะเนาะ จริงค่ะเรื่องงานติดขัดจริงค่ะเนาะ ทำบุญนะคะทำบุญอะไรดีแนะนำว่าให้ทำบุญให้อาหารสัตว์นะคะทำบุญกับคนไม่ขึ้น <laughs> จริงนะใครเกิดวันอาทิตย์นี่คุณทำบุญกับคนไม่ขึ้นนะช่วงนี้คุณอย่าไปทำบุญกับเขา ใครมาขอความช่วยเหลือเราแรกๆล่ะเมื่อเราช่วยเหลือมันไปแล้วนะคะอยู่ๆกลายเป็นศัตรูซะงั้นเงินกูก็ไม่คืนยังเสลอมาเกลียดกูอีกอารมณ์ประมาณนี้นะคะคนที่เกิดวันอาทิตย์ <laughs> จริงไหม ช่วยอุตส่าห์ช่วยเหลือเขา อะไรอยู่ดีๆมาเป็นศัตรูกันงงมาก อย่าช่วยเหลือใครเอาเงินไปให้อาหารหมาดีกว่าค่ะ <laughs> เนาะเอาไว้ให้อาหารหมาค่ะทุกคนค่ะเนาะช่วยเหลือสัตว์นะคะจะได้โชคจากสัตว์เลี้ยงนะจ๊ะหรือว่าสัตว์จรจัดนะจ๊ะให้เน้นเลยสัตว์เลี้ยงสัตว์จรจัดนะคะ คนที่เกิดวันจันทร์นะคะ สถานการณ์ช่วงนี้ของคุณนะคะเนาะ สถานการณ์ช่วงนี้ของคุณนะคะก็คือ เหนื่อยเบื่อนะคะเซ็งอยากไปที่อื่นเบื่อคนรอบข้างเบื่อสิ่งที่เป็นอยู่อยากแบบหนีออกจากจุดนี้ไปที่อื่นนะคะเนาะส่วนในเรื่องของการเงินเนี่ยต้องเหนื่อยถึงจะได้เงินนะคะไพ่ใบนี้บ่งบอกถึงว่าคุณต้องเหนื่อยถึงจะได้เงินค่ะ นะคะเนาะการงานก็ไปพอได้สวยแต่ว่าช่วงนี้จะเหนื่อยกับงานแล้วก็คนรอบข้างซะส่วนใหญ่นะคะเนาะเขาบอกว่าหวังสิ่งใดจะได้สิ่งนั้นค่ะคนที่เกิดวันจันทร์จะมีโชคลาภเข้ามาในเร็วๆนี้นะคะเนาะเพราะฉะนั้นไพ่โชคลาภของคนวันจันทร์ขึ้นมานะคะแนะนำว่าซื้อติดไว้ก็ดีค่ะเนาะซื้ออะไรดีนะคะแนะนำว่าให้ซื้อเลขของ คนที่อยู่ในครอบครัวที่เป็น ถ้าไม่เป็นผู้หญิงก็เป็นผู้ชายถ้าใครมีครอบครัวเป็นเกย์หรือว่าครอบครัวเป็นกระเทยอุสุมาตนะคะถ้าเป็นครอบครัวเป็นเกย์นะคะครอบครัวเป็นผู้หญิงเพศที่2ก็สามารถซื้อเลขอายุของเขาได้นะคะมีโอกาสที่จะมาสูง จะได้ในสิ่งที่หวังนะคะใครเกิดวันจันทร์จะได้ในสิ่งที่หวังค่ะเนาะนะคะคนเกิดวันจันทร์หวังสิ่งไหนจะได้สิ่งนั้นนะคะ ไปนะคะคนที่เกิดวันอังคารนะคะ คนที่เกิดวันอังคารค่ะนะคะดวงชะตาของผู้ที่เกิดวันอังคารณช่วงนี้นะคะเนาะ คนที่เกิดวันอังคารนะช่วงนี้นะคะอารมณ์ของคุณค่อนข้างแปรปรวนง่ายนะคะเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายค่ะเนาะค่อนข้างที่จะแบบขี้หงุดหงิดขี้โมโหขี้เหวี่ยงขี้วีนเลยแหละนะคะช่วงนี้เนี่ยทำอะไรไม่ได้ดั่งใจเลยเหนื่อยอยากพักผ่อนอยากออกไปเที่ยวนะคะไม่มีใครได้ดั่งใจตัวเองเลยสักเรื่องนะคะไม่พอใจในสิ่งที่ตัวเองมีค่ะเนาะคนที่เกิดวันอังคารเนี่ยเขาบอกว่าหยิบจับอะไรเนี่ยจะเป็นเงินเป็นทองแล้วนะกำลังจะได้โชคลาภนะคุณหวังอยากได้อะไรคุณจะได้สิ่งนั้นในเร็วๆนี้นะคะผู้ชายผิวสองสีจะนำโชคลาภมาให้กับคุณค่ะเนาะผู้ที่เกิดวันอังคารนะคะช่วงนี้จะใช้จ่ายในเรื่องของในครอบครัวมากเลยโดยเฉพาะของใช้ในเรื่องของใช้ในบ้านนะคะคุณจะต้องได้จับจ่ายซื้อสอยของใช้ในบ้านนะคะเนาะ ช่วงนี้ก็คือเบื่อเหนื่อยอยากไปเที่ยวอยากพักผ่อนใครทำอะไรก็ไม่ได้ดั่งใจแล้วก็ขี้หงุดหงิดง่ายด้วยนะจ๊ะคนที่เกิดวันอังคารจะมีโชคลาภเข้ามาในเร็วๆนี้จ้านะคะเนาะ ต่อไปนะคะผู้ที่เกิดวันพุธนะคะอยากได้กิบมานิบผมอีกขนาดเลยคนที่เกิดวันพุธนะคะเนาะตรงมากค่ะวันอังคารนะคะผู้ที่เกิดวันพุธนะคะสถานการณ์ช่วงนี้ของคุณนะคะบอกได้เลยค่ะคุณเป็นคนที่มีปัญหาเข้ามาเยอะมากนะสถานการณ์ในช่วงนี้ค่ะในเรื่องของการเงินก็ต้องเหนื่อยเหนื่อยกับความคิดเหนื่อยกับคนรอบข้างเจ้ากรรมนายเวรเยอะเจ้ากรรมนายเวรมาในรูปแบบของคนรอบข้างคนที่เกิดวันพุธช่วงนี้ปัญหาคุณเยอะมากเลยนะคะนี่ปัญหาเพิ่งเข้ามาเลยแหละบางคนแบบ หมอมายด์คะพี่เพิ่งเจอปัญหาเลยแหละนะคะแล้วปัญหาเนี่ยมันมาจากคนรอบข้างด้วยนะคะเนาะคุณอยากจะหนีมันไปให้ไกลๆคุณอยากจะหนีมันให้ไปพ้นแต่หนีไม่ได้ค่ะเพราะว่ามันเป็นกรรมของคุณนะคะเนาะกรรมลิขิตมานะคะให้คุณต้องเจอในเรื่องนี้สถานการณ์ช่วงนี้ไม่ค่อยสู้ดีนะคะปัญหาเก่าๆเดิมๆกลับมาทำให้คุณเหนื่อยใจอีกครั้งหนึ่งนะคะการเงินก็ต้องหา เหนื่อยกับหัวนี่คือเหนื่อยนะยิ่งเหนื่อยมากกว่าเดิมนะคะแต่ถามว่าได้เงินไหมได้แต่ต้องเอามาใช้จ่าย ให้กับคนอื่นตัวเองเนี่ยแทบจะไม่ได้ซื้ออะไรเลยนะคะคนเกิดวันพุธ ตัวเราเองอะแทบจะไม่ได้จ่ายอะไรเลยแต่กลับต้องไปจ่าย ในส่วนอื่นที่ไม่ใช่เรื่องของตัวเองนี่ใครเป็นอยู่วันพุธ ใครเป็นอยู่วันพุธให้ฟังไว้นะคะเนาะ วันนี้ครับรถปิ๊กบ้านหลังเลิกงานมีรถเฉียวกระจกแตกมาได้ซวยขนาดหมอมายด์ขอให้ดวงดีขึ้นค่ะเนาะใครเกิดวันพุธเนี่ยเป็นแบบนี้อยู่นะคะหมอมายด์บอกเลยว่าให้คุณรีบไปทำบุญให้กับเจ้ากรรมนายเวรเพราะว่าเขาขี่หัวคุณอยู่ค่ะเนาะ เขาขี่หัวคุณอยู่ค่ะคุณไปกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรทั้งอยู่ในโลกนี้และอยู่ในโลกที่ไม่ใช่ของเราหรือว่าโลกวิญญาณนั่นเองนะคะเนาะ เพราะฉะนั้นนะคะช่วงนี้แนะนำว่าวันพรุ่งนี้อยากมีโชคลาภให้ไหว้พ่อปู่ฤาษีให้ไหว้เจ้าที่เจ้าทางนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เรานับถือคนที่เกิดวันพุธจะมีโชคลาภจากสิ่งที่เรานับถือเจ้าที่เจ้าทางเพราะฉะนั้นใครมีธูปขอหวยแนะนำเลยนะจ๊ะว่าเกิดวันพุธต้องเอาธูปขอหวยธูปที่มันมีเลขอะค่ะทุกคนค่ะเอาไปจุดขอกับเจ้าที่เจ้าทางสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เรานับถือนะจ๊ะแล้วจะมีโชคลาภจ้านะคะ ต่อไปนะคะคนเกิดวันพฤหัสนะคะเนาะคนเกิดวันพฤหัสนะคะฟังไว้ให้ดีนะ โอ้โห บอกได้คำเดียวเลยนะคะสำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสสถานการณ์ช่วงนี้ของคุณนะคะเนาะดวงเหมือนจะดีแหละนะคะทำงาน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 หาเงินในสมองคิดแต่เรื่องเงินเรื่องทองแต่คุณเป็นคนที่มีภาระเยอะมากนะช่วงนี้โดยนี่แหละเดือนนี้แหละมันเป็นอะไรก็ไม่รู้เนี่ย หนักเหนื่อยทั้งกายทั้งใจแบกไว้คนเดียวพึ่งพาใครก็ไม่ได้อะไรก็กูหมดใช่ไหมคนเกิดวันพฤหัสนี่ไอ้อย่างก็กู <laughs> ทุกอย่างกาน้ำกาไฟการถกานั่นกานี่กูมดค่ะ <laughs> ใช่ไหมคะขออนุญาตที่พูดคำหยาบนะจ๊ะคนพฤหัสใครเป็นแบบนี้เนี่ยนะคะคุณไม่ต้องกลัวค่ะเนาะคุณไม่คุณกลัวเดี๋ยวจะมีสิ่งดีๆเข้ามาจะมีโชคลาภเข้ามาสำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสดวงกำลังจะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีสิ่งที่คุณรับผิดชอบอยู่คุณก็ต้องรับผิดชอบต่อไปนะจ๊ะมันหนีไม่พ้นค่ะมันเป็นภาระแล้วก็หน้าที่ที่คุณอยากจะแบกมันไว้เองนะจ๊ะหรือคุณไม่อยากแบกมันไว้หรอกแต่มัน เขาห้องว่าน้ำท่วมปาก ต้องแบก หนีไม่ได้ไม่ใช่เรื่องเราแต่เราต้องแบก แปลกจังเลย นะคะเนาะคุณหนีมันไม่พ้นค่ะภาระหน้าที่ที่คุณเจออยู่ณสถานการณ์ช่วงนี้นะคะคุณต้องเจอมันต่อไปค่ะแต่ไม่เป็นไรค่ะดวงคุณกำลังจะมีโชคลาภกำลังจะมีสิ่งดีๆเข้ามาณช่วงนี้นะจ๊ะให้ทำบุญกรวดน้ำให้กับเจ้ากรรมนายเวรกรวดลงดินเลยนะจ๊ะทุกคนค่ะเนาะกรวดลงดินเลยค่ะช่วงนี้ sixth sense บ่อยฝันดีเอ้ยไม่ใช่ฝันดีฝันแปลกนะคะใช่ไหม ฝันแปลก ฝันเห็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์บางทีเนี่ยฝันไปไกลเห็นภพชาติบางคนมี sixth sense ดีมากสามารถสัมผัสอยู่ที่ไหนก็ขนลุกขนหัวลุกสู้บ่อยมากนะคะเนาะก็คือมี sixth sense แรงสัมผัสถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่าสิ่งลี้ลับได้ในช่วงนี้ฝันแปลกมากในช่วงนี้สำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสอารมณ์ค่อนข้างแปรปรวนเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายนะคะบทดีดีใจหายบทร้ายกูฆ่าหมดกูอยากกำของฟาดมดค่ะอารมณ์ประมาณนี้ถ้าแบบคนเกิดเนี่ยทุกคนอันนี้เขาเรียกว่าอารมณ์แปรปรวนนะคะคนเกิดวันพฤหัสได้บอกได้คำเดียวเลยว่า ถ้าอารมณ์ไม่ดีไผ่ไปดีอยู่ใกล้มันเด้อ มันฟาดหมดเลยค่ะเนาะ <laughs> มันฟาดหมดเลยค่ะกรวดน้ำให้เจ้ากรรมนายเวรนะจ๊ะคนที่เกิดวันพฤหัสกรวดลงดินนะจ๊ะกรวดลงดินตรงจริงๆจ้าจ้านะจ๊ะกรวดลงดินเลยนะคะกรวดให้เขาไปค่ะแล้วสิ่งดีๆจะเข้ามาค่ะเนาะ คนที่เกิดวันศุกร์นะคะช่วงนี้หยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองจริงค่ะเนาะจะได้รับทรัพย์รับเงินรับซองทองรับโชครับลาภโชคก้อนโตในช่วงนี้มีโอกาสที่ได้รับเงินจากธุรกิจที่เราทำอะไรหลายอย่างในเวลาเดียวกันคนเกิดวันศุกร์จะทำอะไรหลายอย่างในสัปดาห์นี้นะคะเนาะแต่คุณจะมีเรื่องให้ต้องทุกข์ใจไม่สมหวังผิดหวังเกิดขึ้นกับคุณค่ะเนาะระวังในเรื่องปัญหาในเรื่องกับคนรักด้วยระวังการทะเลาะกันนะคะคนที่เกิดวันศุกร์ต้องระมัดระวังในเรื่องของจิตใจของตัวเองเพราะว่าจิตใจค่อนข้างที่จะเบาบางแล้วก็ไม่ค่อยดีไม่ค่อยสู้นักเท่าไหร่เพราะว่าช่วงนี้ผิดหวังกับเรื่อง เดิมๆเยอะมากเลยนะคะเนาะระวังผิดหวังกับคนรอบข้างผิดหวังกับคนในที่ทำงานหรือว่าโดนคนในที่ทำงานหักหลังนะคะคนที่เกิดวันศุกร์บอกได้คำเดียวเลยนะจ๊ะว่าถ้าคุณนะคะ <laughs> เนาะถ้าคุณนะคะอยากมีโชคลาภให้คุณไปทำบุญเกี่ยวกับการถวายค่าน้ำค่าไฟคุณจะได้รับโชคลาภกลับคืนเข้ามาค่ะเนาะช่วงนี้งานเยอะนะคะแต่การงานจะดีขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆสำหรับคนที่เกิดวันศุกร์นะคะทำอะไรหลายอย่างในเวลาเดียวกันการงานของคุณจะดีขึ้นเรื่อยๆใจเย็นๆนะคะมันจะดีขึ้นแน่นอนนะคะเนาะมันจะดีขึ้นแน่นอนนะคะระวังเตือนนิดนึงสำหรับคนที่เกิดวันศุกร์ระวังแฟนนอกลู่นอกทางนะคะ เนาะระวังแฟนนอกลู่นอกทางนะ ระวังแฟนนอกลู่นอกทางนะหรือว่าช่วงนี้อาจจะแบบรู้สึกว่าแฟนเปลี่ยนไปคนรักเปลี่ยนไปนะคะมีนะคะคนที่เกิดวันศุกร์นะ มันเปลี่ยนไปแหละ มันเปลี่ยนไปใช่ไหมกูดูออกอะไรอย่างเงี้ยใช่ปะ โคตรแม่นจ้านะคะต่อไปนะคะต่อไปนะคะคนที่เกิดวันเสาร์ค่ะ จริงค่ะทะเลาะกับแฟนอยู่ยังไม่ดีกันเลยใครทะเลาะกับแฟนนะบอกไว้เลยว่าระมัดระวังหน่อยระวังมันมีคนอื่น อย่าแรดนะคะบอกแฟนว่ามึงอย่าแรดนะกูรู้นะกูดูดวงมา <laughs> พูดเล่นพูดเล่น <laughs> ไม่อย่างนั้นเราก็ดูเขาเราก็ดูพฤติกรรมเขาแหละว่าเขาเป็นยังไงอะไรอย่างนี้ใช่ไหม ดูพฤติกรรมเขาไปก่อนใจเย็นๆเนาะ อย่าตีโพยตีคายบางทีแบบ เขาอาจจะไม่มีใครหรือว่าพฤติกรรมเราอาจจะเปลี่ยนไปอะไรอย่างนี้นะจ๊ะ ต่อไปนะคะคนที่เกิดวันเสาร์นะคะ ผู้ที่เกิดวันเสาร์นะคะช่วงนี้นะคะ บอกได้คำเดียวเลยค่ะว่าคนที่เกิดวันเสาร์นะคะช่วงนี้เจ้ากรรมนายเวรของคุณเยอะมากนะคะเนาะการเงินจับจ่ายใช้สอยสรุ่ยมืออยากได้อะไรฉันต้องได้ อารมณ์ประมาณนี้นะคะคนที่เกิดวันเสาร์อยากได้อะไรฉันต้องได้ถึงฉันจะเสียเงินเท่าไหร่ฉันก็ต้องได้มันมา คุณต้องจำไว้นะคะคุณเกิดวันเสาร์นะคะเงินคุณไม่มีค่ะ <laughs> เงินคุณไม่มีค่ะช่วงนี้คุณติดขัดค่ะยากจนค่ะคุณอยากได้อะไรคุณจะได้ไม่ได้ค่ะในช่วงนี้นะคะเนาะใจเย็นๆค่ะนะคะสถานการณ์ในเรื่องของการเงินของคุณยังสู้ไม่ดีนะคะเข้าใจว่าอยากได้ฉันต้องได้แต่ว่าช่วงนี้ยังไม่เหมาะที่จะได้มันนะคะเนาะรอให้มันผ่านไปก่อนนะคะรอให้มันผ่านไปก่อนนะคะเนาะเพราะว่าคนที่เกิดวันเสาร์ข่าวดีของคุณคือคุณกำลังจะมีโชคในช่วงนี้นะคะ สัปดาห์นี้คุณจะได้โชคลาภนี่เขาเรียกว่าลาภลอยนะคะไพ่ลาภลอยไพ่แห่งการเงินไพ่แห่งการรับทรัพย์กำลังจะเข้ามาการทำงานของคุณอาจจะเหน็ดเหนื่อยหน่อยในการหาเงินนะคะแต่คุณจะได้โชคลาภเข้ามาในช่วงนี้โชคลาภในเรื่องของการเงินเลยนะบอกเลยที่สำคัญเลยเกิดวันเสาร์ไปทำบุญเลยไปทำบุญให้กับเจ้ากรรมนายเวรมันซะนะคะปัญหาเดิมๆจะกลับมานะคะคนที่เกิดวันเสาร์ <laughs> จริงค่ะจริงไหมจริงไหมคนที่เกิดวันเสาร์นะคะในเรื่องของความรักเนี่ยคนเก่าคนรักเก่าเขาจะหวนกลับมาให้คุณสะดุ้งใจมึงกลับมาทำไมอะไรประมาณนี้นะจ๊ะ นะคะเนาะความรักเดิมๆความรักเก่าๆจะหวนกลับมาให้คุณคิดถึงบางคนก็คิดถึงบางคนกลับมา แบบ เพื่อที่จะแบบ เขาเรียกว่าขอคืนดีกันหรือว่าบางคนกลับมาเพื่อที่จะแบบ เพราะ เขาเรียกว่าหน้าที่ในเรื่องของผัวเมียอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าหน้าที่ของเป็นลูกเขาเรียกว่าครอบครัวนะคะเนื่องจากว่ามีลูกติดก็เลยต้องแบบมีในเรื่องของคนรักเก่ากลับมาพัวพันในสถานการณ์ในช่วงนี้นะคะเนาะเพราะฉะนั้นก็ไปทำบุญให้กับเจ้ากรรมนายเวรนะคะยังไงก็ตามคุณจะมีโชคลาภเข้ามาในช่วงนี้สำหรับคนที่เกิดวันเสาร์นะจ๊ะ